สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบูรณาการนะครับเกี่ยวกับมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับ คนส่วนใหญ่ในโลกนะครับจะไม่ค่อยรู้จักกับความสุขที่ละเอียดประณีตนะครับไม่ต้องอิงอาศัยการเสพนะจากเรื่องของรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสซึ่งเรียกว่ากามสุขนะซึ่งต้องอิงอาศัยรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสในการเสพแล้วเกิดเป็นความสุข ความสุขที่ผมพูดถึงก็คือความสุขที่เกิดจากสมาธินะครับแล้วก็ความสุขที่เกิดจากปัญญาเรียกว่าวิปัสสนานั่นเองซึ่งคนส่วนใหญ่ถ้าไม่ได้ฝึกฝนเจริญสติภาวนาแล้วจะไม่เข้าใจความสุข2ประเภทนี้ แต่ความสุขประเภทแรกที่เรียกว่ากามสุขเนี่ย แม้แต่สัตว์เดรัจฉานก็รับรู้ได้ถึงความสุขนะของการกินอร่อย นะครับฟังเสียงเพราะนะดมกลิ่นหอมนะครับสัมผัสถูกใจทางกายนะ เขาเรียกว่ารูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสนะเพราะฉะนั้นเรื่องกามสุขเนี่ยนะไม่ใช่เรื่องแปลก นะไม่ใช่เรื่องความสุขที่ละเอียดประณีต นะครับที่ มนุษย์และสัตว์ทั้งหลายเนี่ยนะจะสามารถนะครับมีได้โดยการเสพเฉยๆแต่มันเกิดมาจากการรู้เข้าใจแล้วก็การฝึกฝนนั่นเองนะครับ ความสุขที่เกิดจากนะสมาธินะแตกต่างอย่างไรกับความสุขที่เกิดจากวิปัสสนาคือปัญญานะความสุขที่เกิดจากสมาธิก็คือจิตสงบ นะจิตสงบนะจิตไม่คิดนะจิตไม่ฟุ้งไปในอดีตนะไปในอนาคตนะพูดง่ายๆคือจิต มันอยู่ในอารมณ์เดียวนะจิตนิ่งนะจิตที่นิ่งและอยู่ในอารมณ์เดียวนะเช่นอารมณ์ของ เขาเรียกว่าลมหายใจเข้าออกนะเราดูที่ลมหายใจเข้าออก หายใจเข้านะก็หายใจออกคือจิตมันตามรู้ตามดูอยู่เท่านั้นเองนะตามรู้ตามดูอยู่ในอารมณ์เดียว จนกระทั่งจิตนิ่งนะนิ่งนี้ก็เป็นเพราะว่าตามรู้ตามดูอย่างต่อเนื่องนะในลมหายใจเข้าออก นะจนบางทีลมหายใจเข้าออกค่อยๆแผ่วเบาลงนะละเอียดนะก็จะพบกับความสุข ความสงัดความวิเวกภายในจิตนะความฟุ้งซ่านมันจะค่อยๆผ่อนคลายหายไป แล้วเราจะเห็นโทษเลยว่าความฟุ้งซ่านเนี่ยมันก่อโทษมันทำให้คนเนี่ยจิตตกจิตเศร้าหมอง นะจิต ก่อกวนวุ่นวายนะบางคนเครียดวิตกกังวลนะก็มาจากตัวนี้นะเมื่อจิตสงบลงเป็นสมาธิก็เกิดเป็นความสุขขึ้นนะความสุขจากความสงบความสงัดความวิเวก ไม่ต้องอิงอาศัยการเสพรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส นะเพียงแค่ว่าเสพอารมณ์ในสมาธิ อารมณ์หนึ่งเดียวนะเช่น นะลมหายใจเข้าออกนะลมหายใจ เข้าออกเสร็จแล้วบางทีมันก็จะเกิดเป็นความสว่างขึ้นมาแต่บางคนก็นิ่งอยู่ในนะความสว่างนั้นนะก็เรียกว่าเป็นอารมณ์ของสมาธิ ก็เป็นความสุขที่ละเอียดประณีตมากกว่ากามสุข นะส่วนความสุขที่เกิดจากการวิปัสสนาเนี่ยก็คือความสุขที่ จิต นะครับมีปัญญา นะให้เป็นอารมณ์ของจิตนะไม่ใช่อารมณ์ของสมาธิเป็นอารมณ์ของปัญญา คือปัญญาไปรู้เห็นนะว่าอะไรเกิดสิ่งนั้นก็ดับนะรูปนามภายนอกภายในเกิดดับทั้งสิ้น นะจิตมันก็ มีลักษณะก็คือเป็น ผู้รู้ผู้ดูอยู่เฉยๆนะไม่เข้าไปแทรกแซงด้วยความอยากไม่อยาก จิตมันวางความเป็นกลางวางอุเบกขานะเพราะลักษณะแบบนี้ก็จะเป็นความสุขจากการปล่อยวางนะมันวิปัสสนาเป็นความสุขจากการปล่อยวาง นะก็รู้สึกว่าเบาสบายนะไม่ไปฝืนไม่ต้องอะไรมันทั้งสิ้นนะดูอย่างเดียว นะครับคราวนี้ความสุขสองประเภทนี้ นะเป็นความสุขที่ต้องฝึกขึ้นมานะแต่ความสุขประเภทแรกกามสุขเนี่ยมันไม่ต้องฝึกอะไรนะเสพอย่างเดียว ในวัยหนุ่มสาวเสพนะจนกระทั่งพอเข้าสู่ผู้สูงวัยนะวัยแก่ชราเนี่ยอวัยวะน้อยใหญ่มันจะเสื่อม ตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ยสมองมันจะเสื่อม เพราะฉะนั้นการเสพต่างๆที่เรียกว่าเป็นความสุขในสมัยวัยรุ่นนะวัยหนุ่มสาววัยฉกรรจ์เนี่ยนะมันก็จะเริ่มไม่ค่อยดีละเหมือนกับช่องรับสัญญาณเนี่ยมันไม่ค่อยดี นะการกินอาหารก็จะไม่อร่อยเหมือนเดิมนะการดูการฟังอ่ะนะช่องสัญญาณไม่ดีนะการรับภาพรับเสียงไม่ค่อยดี มันกามสุขมันก็จะค่อยๆถดถอยลงนะจากความเสื่อมของอวัยวะน้อยใหญ่มันถ้าเกิดใครเนี่ย นะไม่ฝึกเจริญสติภาวนานะไม่รู้จากความสุขที่เกิดจาก สมาธินะความสุขที่เกิดจากการ ใช้ปัญญาวิปัสสนาเนี่ยนะเพราะฉะนั้น ความสุขแบบกามสุขมันจะค่อยๆลดน้อยถอยลงไปบางคนก็นึกว่า หมดบุญนะบางคนก็อย่างนี้นะ บางคนก็เข้าถึงสภาวะพอผู้สูงวัยมันก็จะเจ็บออดแอด นะเหมือนกับคนแก่อายุ 70-80 นะก็ป่วยพอป่วยอวัยวะน้อยใหญ่มันเสื่อมกินอะไรก็ไม่ลง กินอาหารอะไรก็ไม่อร่อย ถ้าเกิดหาความสุขจากสมาธิปัญญาไม่ได้ใช่ไหมมันก็จะเกิดเป็นความทุกข์อ่ะ เพราะว่ามันเสพไม่ได้เหมือนเดิม นะตาหูจมูกลิ้นกายมันเสื่อมนะมันเสพไม่ได้เหมือนเดิมนะหลายคนก็เกิดเป็นความทุกข์ในใจมันจะเด่นชัดขึ้น เพราะว่าเคยมีความสุขจากการเสพมันเสพไม่ได้นะยิ่งคิดถึงเรื่องของความตายอย่างเงี้ยนะมรณาเนี่ยก็ยิ่งบางคนก็เศร้าบางคนก็ซึมเศร้าเลยก็มีนะพอเวลาเข้าถึงผู้สูงวัยนะแก่ชราอย่างเงี้ยเป็นต้นนะ เนี่ยก็เลยมาทำคลิปอธิบายให้ฟังถึงความสำคัญในวัยหนุ่มสาววัยฉกรรจ์นะครับจะต้องรู้จักความสุขที่ปราณีตจากกามสุข ปราณีตกว่ากามสุข ประณีตกับการเสพอารมณ์รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส ก็คือสมาธิก็คือการมีอารมณ์เดียวนะอยู่ใน ลมหายใจเข้าออกเนี่ยเป็นต้นนะหรือว่าวิปัสสนานะครับมันความต่างนะระหว่างความสุขที่เกิดจากสมาธิก็บอกแล้วนะก็อย่างหนึ่งคือความสงบเป็นอารมณ์ของความสงบ จิตนิ่งไม่ฟุ้งนะแต่อีกอารมณ์หนึ่งที่เกิดจากปัญญาความสุขที่เกิดจากวิปัสสนาเนี่ยก็จะเป็นความสุขที่เกิดจากปัญญา คือมันก็รู้เห็นว่าจิตมันทำงานนะจิตมันบังคับไม่ได้นะมันก็ เกิดนู่นดับ เกิดนี่ดับเงี้ยมันเกิดเกิดดับดับตลอดเวลานะมันก็สักแต่ดูสักแต่รู้มัน นะ มันก็เป็นอารมณ์ของจิตนะครับ มันถ้าเกิดใครเข้าใจเรื่องคำว่าบุญเนี่ยนะบุญกิริยาวัตถุ10เนี่ยนะจึงไม่ใช่ นะบุญที่เกิดจากการไปทำบุญถวายสังฆทานถวายอาหารนะพระอย่างเดียวนะบุญจากการภาวนานะซึ่ง สามารถสร้างขึ้นได้ในแต่ละคนเลยถ้าภาวนาเป็นนะสมถะภาวนาวิปัสสนาภาวนาเนี่ยก็คือความสุขที่เกิดจากสมาธิแล้วก็ความสุขที่เกิดจากการวิปัสสนา โดยเฉพาะนะครับถ้าเราเข้าใจเรื่องของวงล้อปฏิจจสมุปบาทนะตัวที่ก่อให้เกิดทุกข์เนี่ย นะมันเกิดขึ้นตั้งแต่ เราเกิดจนตายอ่ะ นะแม้เราเข้าถึงวัยสูงวัยแล้วนะมันก็ยังเกิดนะ วงล้อปฏิจจสมุปบาทมันเกิด จนกว่าเราจะไปถึงนิพพานน่ะจนกว่าจะสิ้นอวิชชานะตายไปแล้วเกิดใหม่มันก็วนเวียนอยู่อย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้น พอเข้าถึงผู้สูงวัยนะคนแก่ชราเนี่ยอายุ 70-80 นะ เราจะรู้เลยว่ามันเสื่อมนะร่างกายเสื่อมการเสพทั้งหลายนะความสุขในกามสุขเนี่ยมันจะลดถอยลงไปถ้าเกิดใครไม่มีความสุขจากการปฏิบัติธรรมนะเจริญสมถะ ภาวนาวิปัสสนาภาวนาเนี่ยนะบางทีจิตมันก็จะหดหู่ได้นะเพราะมันอยู่ในวงล้อปฏิจจสมุปบาทนะมันก็เกิดเขาเรียกว่าภวตัณหาวิภวตัณหา นะอยากให้เป็นเหมือนเดิมนะเป็นสมัยหนุ่มสาวนะไม่อยากให้เป็นอย่างนี้อย่างเงี้ย นะก็เกิดความทุกข์ขึ้นได้นะเป็นเพราะว่าเราไม่ได้เจริญสติภาวนาแต่เกิดใครเจริญสติภาวนาเป็นก็ย้อนห่วงโซ่ปฏิจจสมุปบาทนี้ขึ้นไป ไปเทียบนางอวิชชานะโดยการใช้สมถะภาวนาวิปัสสนาภาวนาเราก็จะเข้าใจความสุขในบุญกิริยาวัตถุ10ด้วยแล้วเกิดใครสามารถลดละอำนาจของสังโยชน์นะก็สามารถจะ ทุเลาความทุกข์เมื่อทุเลาความทุกข์ความสุขก็เกิดได้ง่ายเห็นไหมมันสัมพันธ์กัน ความสุขที่เกิดจากสมาธิความสุขที่เกิดจากปัญญาก็เกิดได้ง่ายเพราะฉะนั้นนี้คือทรัพย์ที่อยู่ในใจ นะเมื่อเราแก่ชราเนี่ยนะเงินทองก็ซื้อไม่ได้เพราะสุขภาพร่างกายมันจะเสื่อมถอยละ การเสพทางรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเนี่ยมันจะถอยหลังหมดละ นะเงินทองมีมากมายนะจะซื้อความสุขไปเที่ยวนะไปกินเหมือนวัยหนุ่มสาวมันก็ไม่ค่อยสุขละอวัยวะน้อยใหญ่มันเสื่อม แต่ความสุขที่ปัณณีตจากสมาธิจากปัญญาเนี่ยนะเป็นเรื่องของใจล้วนๆเนี่ยนะมันไม่ต้องใช้เงินซื้อแต่ต้องทำขึ้นมานะในวัยหนุ่มสาวในวัยฉกรรจ์เนี่ยสำคัญนะจึงมาบอกเล่าสู่กันฟังนะครับเพื่อให้รู้สาระประโยชน์นะครับนะที่สำคัญในคำสอนในพุทธศาสนานะครับและเรื่องของอริยทรัพย์ทรัพย์ที่อยู่ภายในจิตใจความสุขที่แท้จริงเกิดขึ้นที่ในใจนั่นเองนะครับก็ขอให้ฟังพี่นาก่อนไม่เชื่อนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ